วันนี้ก็ส่งรถสวยๆนะครับ เป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ก็เป็น เอฟ ซี จากจังหวัดเลยของเสี่ยอ้วนนะครับ เป็นอำเภอปากชมนะครับ ก็อุดหนุนนะครับแบบเงินผ่อนนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี อ่าจังหวัดเลยมากๆนะครับ ที่อุดหนุนรถสวยๆจากดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับอ่ะก็คอนเซ็ปต์เดิมนะครับอ่าลูกค้ามีเงินสดซื้อเงินสดคิดราคาพิเศษมากๆให้ ลูกค้ามีเงินน้อยนะครับอ่ะเราก็มาผ่อนกันนะครับอ่าเราจะได้รุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เสี่ยอ้วนมีทั้งหมด สี่ คันแล้วนะตอนนี้นะครับ มีตั้งแต่ราคาอ่า สี่แสนแปดหมื่น บาท จนถึง ห้าแสนเก้าหมื่น อ่ะอย่างคันนี้ครับเสี่ยอ้วนไปใช้ดันดินมานะครับ <laughs> ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น ครับ ชั่วโมงน้อยมากเลยนะครับ ชั่วโมงอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเสี่ยอ้วนจำไม่ได้เดี๋ยวเขาไปดูแป๊บนึงก่อนอ่ะชั่วโมงอยู่ที่ แปดร้อย ชั่วโมงงานนะครับอ่าสภาพดีมากๆเลยนะครับอ่ะนี่ครับนี่สภาพใช้งานของเสี่ยอ้วนไปดันดินมานะครับ ทดสอบ <laughs> ทดสอบให้เรียบร้อยครับใช้งานได้เลยนะครับอ่ะหรือไม่ใครจะได้โปรราคาพิเศษนะครับอ่า อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สิบ คันนะ ถูกสุดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับอ่าถูกสุดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับอ่ามี สองแสนเก้าหมื่น มี สามแสน นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะอ่า สามแสน ต้นๆแล้วก็มีแต่ส่วนมากจะไปอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น กับ สามแสน เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ วาย เอ็ม นะครับ วาย เอ็ม ก็อ่ามีเยอะนะครับอ่าลูกค้าที่จะซื้อเงินสดเงินผ่อนครับ ห้าหนึ่งห้าเจ็ด มีเยอะเลยนะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง มีเยอะเลยนะครับอ่ามีหลายราคานะครับอ่าคันนี้ก็อยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ คันที่อยู่ประมาณ สี่แสน สี่แสน ต้นๆแล้วก็มี คันที่อยู่ สามแสน ปลายๆแล้วก็มีนะครับอ่ะชั่วโมงงานนะครับก็คละกันนะ มีชั่วโมงน้อยสุดอยู่ที่ ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงเยอะสุดก็เกือบ สองพัน ชั่วโมงนะครับอ่ารถเรามีหลายสภาพนะครับ หลายท่าน เอฟ ซี บางท่านที่ดูคลิปเสี่ยอ้วนใหม่ๆนะครับอ่าเป็นห่วงเรื่องชั่วโมงงาน <laughs> เป็นห่วงว่าจะไม่มีรถสวยๆให้เลือกนะครับอ่ะมีนะครับ ชั่วโมงน้อยๆผมก็มีนะ ชั่วโมงเยอะๆผมก็มี มันก็มีอ่าช่องว่างของราคาอ่ามีส่วนต่างของราคากันอยู่นะครับ อย่างเช่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อ่าดูคันนี้นะครับ หนึ่งร้อย ชั่วโมงงานนะครับ เสี่ยอ้วนก็มีนะอ่าคัน สองพัน สามพัน ชั่วโมงงาน เสี่ยอ้วนก็มีอ่าแต่เขาก็จะมีช่วงราคาของเขาอยู่นะครับอ่าใครที่เลือกคันสวยๆเกรด A ก็จะได้เกรด A ใครเลือกเกรด B เกรด C ก็จะได้ราคาประหยัดลงนะครับอ่าเขาก็จะมีอ่าส่วนต่างของราคาเขาอยู่นะครับ บางท่านซื้อเพราะว่าราคาเขาโดนใจ บางท่านซื้ออ่าเพราะว่าชั่วโมงเขาน้อยนะครับ มันก็ไม่ใช่อ่า เขาเรียกว่าเหตุผลที่ลงตัวที่ตายตัวนะครับ ว่าต้องชั่วโมงน้อยเสมอไปนะครับอ่าเรื่องเรื่องราคาด้วยเรื่องอ่าค่างวดที่จะผ่อนต่อด้วยคันนี้ผ่อนได้คันนี้ผ่อนไม่ได้นะครับ ประกอบกันหลายอย่างนะครับอ่า เอฟ ซี หลายท่านก็ซื้อนะครับอ่า จริงๆแล้วซื้อเพราะความพอใจมากกว่านะครับรถมือสองไม่ได้ซื้อเพราะมันใหม่มากๆอ่าไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันยังไม่เคยผ่านมือใครมานะครับซื้อเพราะความพอใจนะครับในสภาพสินค้าในราคาที่เป็นมิตร <laughs> รถใหม่อาจจะผ่อนหนักมากครับมือสองอาจจะผ่อนเบาๆนะครับอ่าหรือว่ามือสองเวลาซื้อสดก็อยู่ในวงเงินที่เราจะอ่าสามารถจ่ายได้นะครับรถใหม่ก็ราคาเขาจะเป็นมาตรฐานเดียวนะครับมือสองนะครับก็จะมีถูกมีปานกลางนะครับอ่ามีถูกมีปานกลางอ่าบางคันราคาปานกลางอาจจะอยู่ในงบประมาณของลูกค้าก็ได้นะครับอ่าเราก็เข้ามาดูกันนะครับใครที่สนใจใครที่มีงบประมาณนะครับใครที่ยังไม่หมดงบนะครับอ่ะมาดูกันมาอุดหนุนกัน ลดได้ลดได้นะครับลดให้เลย <laughs> ลดให้เลยขอให้ลูกค้าซื้อขอให้ เอฟ ซี อ่า อ่าอุดหนุนนะครับลดให้เลยนะครับอันนี้พยายามเดินดูรถที่ร้านนะครับพยายามเดินให้เห็นรถอ่าทุกคันที่ร้านนะครับ อ่าเมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี จาก อ่า อะไรอ่ะ อ่าเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมเสี่ยอ้วนจำไม่ได้วะ เขาก็มาจำรถของเสี่ยอ้วนไปให้เสี่ยอ้วนเก็บงานนะครับใส่ด้านหน้าใส่พานหลังใหม่ให้นะครับเป็นรถที่ไม่มีอุปกรณ์มานะครับ ก็ชัยนาทหรือเปล่าอ่าชัยนาทชัยนาท <laughs> ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับอ่า เอฟ ซี หลายท่านก็เดินทางไกลมานะครับช่วงนี้ก็ลงใต้กันอ่าหลายคันเลยลงใต้ อ่าแล้วก็ไปหลายที่นะครับก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่า อุดหนุนนะครับอุดหนุนก็ขอให้รวยๆขอให้เฮงๆกันนะครับใครที่ซื้อรถให้เสี่ยอ้วน อ่าก็ให้มีความสุข <laughs> ความเจริญนะครับในอ่า ความสุขความเจริญในอ่า กิจการที่ทำอยู่นะครับทำไร่ก็ให้ได้เงินเยอะๆขายพืชผลทางการเกษตรให้ได้เยอะๆ ทำนาก็ให้ได้ข้าวเยอะๆครับอ่าค้าขายก็ให้รวยกันยิ่งๆขึ้นนะครับก็ <laughs> ก็อ่ะ ตามนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินดูรถฟอร์ดนะ เอฟ ซี ที่ยังอยากได้รถฟอร์ดก็มีครับเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปส่งอ่า เอฟ ซี ทางอ่าจังหวัดน่านนะครับเป็นรถฟอร์ดสองเพลานะ เป็นรถฟอร์ดสองเพลานะครับก็ขึ้นไปส่ง เอฟ ซี ทางจังหวัดน่านนะครับอ่าทำวิดีโอไว้แล้วแต่ยังไม่ได้อัพเลย <laughs> ก็เนื่องด้วยภารกิจเยอะนะครับไม่รู้งานอะไรครับเต็มไปหมดนะครับอ่าก็เรื่องปกตินะครับมียุ่งมีไม่ยุ่งครับมีมีลา ก็เรื่องปกติ <laughs> อ่าอ่าก็มีรถฟอร์ดด้วยนะครับรถฟอร์ดตอนนี้เหลือสองคันนะครับ อ่ารถฟอร์ดตอนนี้เหลือสองคัน อ่าจอห์นเดียร์ก็เหลือสองคันนะครับจอห์นเดียร์ก็มี ห้าสามหนึ่งศูนย์ ขนาด ห้าสิบห้า แรง พร้อมผานพรวนคันนี้ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครที่มีอยู่ในงบประมาณนะครับ อ่าหมายถึงว่างบประมาณไม่เยอะนะครับ ก็อุดหนุนได้นะครับ รถไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ใช้งานได้นะครับ อ่ะสองแสน อ่า แปดหมื่นนะครับ อ่ะราคาก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ฟอร์ดนะครับหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ ปั๊มกลมนะครับ อ่า คันนี้ก็อยู่แค่สองอ่าสามแสนสามหมื่นบาทนะเสียอ้วนปรับราคาลงมาให้เยอะเลย เป็นปั๊มกลม ไอ ดี โต หัวฉีดเตี้ยด้วยนะครับ อ่า เป็นสองเพลา ไม่ชอบสองเพลาก็ตัดออกทำเป็นเพลาเดียว อ่าทำได้นะครับ <laughs> อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยนะครับ ยางหลังสวยด้วยครับ อ่า แล้วก็อีกคันนะครับ คันนี้ก็แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่า ใครมองหาอยู่ก็ อ่า เข้ามาดูได้เลยนะครับ ใครมองหาอยู่ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ อ่า ขายราคาพิเศษให้นะครับ ปรับลดราคากันสุดๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็แมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ปรับเหลือหกแสนสองนะครับ อ่ะ ใครสนใจคันไหนนะครับ ก็เข้ามาดูกันนะครับ ทั้งเก่าๆ ทั้งใหม่ๆ ทั้งสภาพปานกลางครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ รถแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อ่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ รวยๆ เฮงๆ นะครับ สวัสดีครับ